สวัสดีครับต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องบ่าวเอกลั่นทุ่งนะวันนี้พาทุกคนนะครับมาอยู่กับสามล้อคีบอยอีกแล้วนะ นี่นะครับรถสิบล้อพ่วง จอดเทียบท่าเรียบร้อยนะ พาทุกคนมาดูบรรยากาศอีกแล้วนะครับ กับการคีบอ้อย รถสามล้อนะคีบอ้อยนะครับ นี่นะ กับทีมงานไร่ลมเหนือนะ วันนี้เราอยู่ที่แปลงอ้อยอีกแล้วครับ พาทุกคนมาดูบรรยากาศการคีบอ้อยรถสามล้อนะ ขึ้นสิบล้อพ่วง นี่นะครับ ด้านบนก็จะเป็นทีมงานนะ ในการจัดเรียง ให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับสามล้อนะใช้งานคีบอ้อยนะครับคล่องตัวทีเดียวนะในการเวลา ในการเลี้ยว ในการคีบนะสำหรับคันนี้ ทีมงานไร่ลมเหนือนะ นี่นะครับ นี่นะครับบรรยากาศการคีบอ้อยนะกับรถ สามล้อนะทีมงานไร่ลมเหนือ โอ้ลมแรงนะวันนี้ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็พาทุกคนนะครับมาดูบรรยากาศนะครับในการคีบอ้อยของสามล้อนะกับทีมงานไร่ลมเหนือนะนี่นะกับรถ สวยๆนะครับ ไปนี่เลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ